จากดราม่าของพิมรี่พายและเปิดอารมณ์กลางไลฟ์สด ด่าสนั่นลากยาวไม่จบเมื่อหมอของขวัญออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนหมอของขวัญบอกว่า เมื่อไหร่ฉันจะเลี้ยงพ่อแม่ได้อย่างพี่พิมพ์ เอาเงินห้าล้านไปกองใส่พ่อ ซึ่งนั่นคือกตัญญูเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง คุณทำได้อย่างเขาไหมในอายุ สามสิบ นิดๆ คุณทำได้อย่างเขาหรือไม่ และและจะทำได้อย่างเขาเมื่อไหร่ อันนี้ต่างหากที่คุณจะต้องถามตัวเอง ประเด็นคำพูดนี้ของหมอของขวัญนะคะ สร้างความไม่พอใจอย่างมากในโลกโซเชียล จนตอนนี้ แฮชแท็กหมอของขวัญทะยานพุ่งติดเทรนด์ มีชาวเน็ตเดือดสนั่นคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเพราะไม่เห็นด้วยกับคำพูดดังกล่าวนะคะ ล่าสุดนะคะ หมอของขวัญก็มาชี้แจงประเด็นดราม่าพร้อมขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น หมอของขวัญบอกว่าเรื่องพิมพ์หมอเห็นความกตัญญูของน้องผ่านการเป็นห่วงสุขภาพพ่อ แต่ดันไปปกป้องด้วยการยกตัวอย่าง เรื่องกตัญญูด้วยเงินห้าล้านยอมรับว่าโป้งและไม่สนใจโครงสร้างสังคม ที่ไม่น่าสนับสนุนเป็นเช่นเป็นลูกที่ดีต้องให้เงินพ่อแม่เยอะทำให้หลายคนรู้สึกแย่หมอจะปรับปรุงให้ และระวังกว่านี้ แฮชแท็กหมอของขวัญ